ต่อนะคะต่อ แม่ขอต่อประเด็น น้ำนิ่งไหลลึก หน้าเนื้อใจเสือ และแม่ก็ไม่เคยคิดว่าคำพูดนี้จะออกจากปากคนนี้ ในการที่ว่าให้แม่ของน้อง นะเพราะคนคนนี้แม่มองว่าดีดี <laughs> นะคะ ยกลูกอาทิตะกับพ่อลุงออกก่อนนะกันไว้ก่อนนะเว้ยลูกอาทิตะกับพ่อลุงไม่เกี่ยวนะจ๊ะ คนคนนี้น้ำนิ่งไหลลึกแล้ว FC เชื่อมั่นว่าเขาเป็นคนดีมาก แม่เชื่อว่าถ้าเขาดีนะ เขาจะต้องไม่แตะแม่ของน้อง แต่กลายเป็นว่า คำถามที่ถามไป ว่าทำไม เพราะอะไร แล้วใคร จึงลงเอยแบบนี้ เขาระบุชื่อแม่น้องอย่างชัดเจน แม่ถามหน่อย ถ้าเรารักใครสักคน ต่อให้เขาจะทำไม่ถูกใจยังไง เรากล้าว่าเขาไหม แม่ไม่กล้าว่าเขานะ เขาอาจจะไม่ถูกใจเรา แต่นั่นมันคือวิถีทางหรือแนวทางของเขาที่เขาตัดสินใจแล้ว ซึ่งเราเองก็ ไม่ควรละโมบโลภมาก เราควรเอาในส่วนที่เราควรได้ แต่บางที มันเข้าไปเขาเรียกว่า ได้พัวพัน ได้จับเงินแล้วอะ เงินมันมหาศาล ขนาดแม่หญิงเป็น FC หลาน ลูกคนเดินทาง ยังกล้าให้ค่าก๋วยเตี๋ยวแม่500คะแนน ไปฉีดโบท็อกซ์เขาก็ให้มา 2,000 คะแนน ลูกคิดดู ขนาดแม่เป็นช่อง YouTube นะไม่ได้ไปใกล้น้องเลยนะ FC ยังเอ็นดูแม่ แล้วพวกนั้นอยู่ในนั้นไปหลับตาดูว่า เขาได้เท่าไหร่ แม่นี่ยังได้แบบ แค่นี้ก็ถือว่าเยอะแล้ว เหมือนลูกอ้อมเนี่ย FC น้อง FC น้องค่ะ ลูกเมย์ FC น้องค่ะ พวกเขายัง support แม่เลย แล้ว FC ที่สมัครสมาชิกช่อง FC น้องไหมก็ FC น้องแม่หญิงก็ยังได้ผู้สมัคร สมาชิกโอเคอาจจะเป็นคนละ50คะแนนแต่พวกเขาก็มีน้ำใจ เพราะเขาประทับใจที่แม่ปกป้องน้องอันนี้แม่หญิงนะขอบคุณ แล้วคนที่อยู่ใกล้ชิดน้องล่ะ ทุกคนมองว่าโอ้ยเป็นคนดีช่วยเหลือน้องดูแลครอบครัวให้น้อง ไปหลับตาดู แม่ว่ารายได้แต่ละคนเนี่ย <laughs> มหาศาลค่ะ ยังไม่ได้เดือนหนึ่งเนี่ย 20,000นี่ติดนะ ทิปเติบอะไรอีก บวกกับ YouTube ไม่ต่ำจาก 20,000 แต่ละคน ขนาดแม่ทำพูดมาชมพันสองพัน รายได้แม่ก็เกือบหมื่นอยู่นะ บางเดือนก็ 7-8 พัน เกือบหมื่นอยู่ แล้วพวกเขาอ่ะ คนดูเป็นหมื่น สี่ห้าหมื่น 20,000 30,000 มากกว่าหมื่นแน่นอน รวมทั้งทิปอีก เอาพูดแบบประเมินต่ำๆไว้นะ คนละ 20,000 ได้แน่นอน มากกว่านั้นกูไม่กล้าคิดนะ และคนที่พวกเราเห็นเนี่ย ว่าโอ้ย ดีจังเลยเนาะ ดีจังเลยนะ รักครอบครัวน้อง ช่วยเหลือน้องทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เบื้องหลังพวกเขากลับไม่ได้หวังดีเลย ที่มัน <laughs> ชัดเจน คือบ้านเขามีกล้องวงจรปิด เขาละเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง บางทีคนเราเนี่ยนะ มันทำอะไรไว้นะ มันจะลืมตัว หรือสวรรค์ประจาน สวรรค์ประจาน ถ้าเราทำชั่วทำเลว เราคิดไม่ดีกับเจ้าของบ้าน สวรรค์จะประจานมัน อย่าคิดว่าอยู่กับสรรพสัตว์ อยู่กับโดโด้ดีดี้ แล้วมันจะพูดไม่ได้ แต่สวรรค์ดูอยู่ ประจานยังไงคะ คุณไปเผลอพูดอยู่หน้ากล้องวงจรปิด คุณลืมตัวไง <laughs> และบางทีกล้องเขาก็ไม่ได้ให้คุณรู้ว่าเขาซ่อนกล้องไว้ตรงไหนบ้าง ถ้าไม่ซ่อนก็ไม่เห็นความจริง อันนี้เป็นการวิเคราะห์นะเว้ย นะคะ แล้วก็ออกมาพูดเนี่ย ไม่ได้อะไรเลย ได้เงินเดือนแค่10,000 เดียว โอ้โห มึงแดกฟรีอยู่ฟรี แล้วมึงมีรายได้เป็นของตัวเอง 10,000 เดียวมึงยังไม่พออีกหรือ กูไปทำงานอยู่กินกับเถ้าแก่นะ กูได้เงินเดือน 1,500 กูทำทุกอย่างเลย เลี้ยงน้องสองคน ลูกเขาหัวปีท้ายปี 1 ขวบกับ 8 เดือน 1 ขวบกว่ากับ 8 เดือนเนี่ย ถ้ากูจำไม่ผิด เลี้ยงนะคะ นอนกับน้องสองคน กลางวันพอเอาน้องนอนเสร็จต้องมาถูบ้าน ซักผ้า รีดผ้า ตอนเช้าต้องรีบตื่นมาล้างรถเสีย 3-4 คัน เงินเดือนกู 1,500 ว่ะ อยู่กินในบ้านเจ้านายนั่นแหละ แต่นี่อยู่กินกับเขา เงินเดือนตั้ง10,000โอ้โห มึงไปหาที่ไหนได้วะ แล้วรายจ่ายไม่มีเลย มีแต่รายรับ ก็ยังไม่พอใจ หรืออาจจะ มีอะไร อะไรอะไรอะไรที่มันแอบแฝงมาหรือ เกิดความ แล้วแม่ก็เชื่อว่ามันไม่ใช่แค่เรื่อง เงิน 10,000แต่ไม่มีการเงินหายด้วยจ้ะ <laughs> ตอนแกะมาลัยเงินก็หายนะจ๊ะ มีถ้าใครได้ดูในคลิปอ่ะ มีเงินหาย แต่บางสิ่งบางอย่าง คือแม่หน่อยแกไม่อยากออกมาพูด ไม่อยากสาวไส้ให้กากิน แกเลยเงียบ พอเงียบ เขาไม่พูด เอาใหม่ ต้องการมีรายได้ มีเงินเดือนประจำ แต่ตอนที่ไปหาเขา มาขอถ่ายคลิปอย่างเดียว พี่นอบพี่เทาเข้าไป แต่ละคน พอเห็นเขามีรายได้ มาทุกทิศทุกทาง อีหลาดังแล้ว FC ฮักเขาอะ เงินเข้ามามหาศาลเลย ทีนี้เกิดอาการ ตาโล่ ไอ้คนที่มองว่าดีแสนดี โคตรร้ายเลย และไม่ต้องคอมเมนต์ชื่อเขาในช่องแม่นะจ๊ะ ห้ามพาดพิงบุคคลที่สาม คิดซะว่าแม่เล่าความฝันให้ฟังก็แล้วกัน หรือแม่เล่านิทานก็ได้ คนที่มองว่าดีแสนดีน่ะ โคตรร้ายเลย หน้าเนื้อใจเสือน้ำนิ่งไหลลึก เก่ง เก็บอารมณ์ได้เก่งมาก เราดูด้วยตาเปล่านี่ โอ้ยดีจังเลย พูดจาดี น่ารัก แต่เบื้องหลังมันโคตรใจร้ายเลย โกยโกยโกย คิดเล็กคิดน้อย ตรงนั้นก็ขาดทุน ตรงนี้ก็ขาดทุน ตรงนี้ก็ขาดทุน แต่ไม่รู้มันลงทุนเมื่อไหร่ กูไม่เข้าใจ ที่มีปัญหานี่คืออะไรรู้ไหม มันขาดทุน มันว่า แต่กูก็ไม่รู้ว่าพวกมึงลงทุนอะไร ลงทุนตอนไหน <laughs> บ้านก็บ้านเขา ข้าวก็ข้าวเขา ไฟก็เขาจ่าย ค่าน้ำก็เขาจ่าย พวกคุณเดินไปเดินมา ถ่ายคลิป ทั้งวัน ถึงเวลาไปทำกับข้าว ทำกับข้าวแล้วยังไง ก็แดกด้วยกัน ไม่ใช่ว่า ทำกับข้าวให้เขา แล้วคุณก็นั่งมองคอยกินที่เหลือ ต่อให้กินที่เหลือก็ไม่เปลี่ยน เพราะเขาเป็นคนหาเงินเข้าบ้าน และเขาคือเจ้าของบ้านค่ะ ตอนไปอยู่เขาไม่ได้รับสมัครนี่ แล้วตอนไปอยู่คุณก็เสนอหน้าเองว่าคุณไม่ต้องการเงินเดือน มาวันนี้เห็นเงินเยอะจะตายแล้วนี่ตาร้อนลุกเป็นไฟ ฉันต้องมีรายได้เท่านั้น ฉันต้องมีรายได้ ไม่อย่างนั้นขาดทุนจ้ะ ไม่ได้อะไรเลย ป๊าด การลงทุนบ่มีแต่ต้องการกำไร จักว่าลงทุนหม่องใด มีแต่ได้กับได้ค่ะ ที่ผ่านมาไม่งั้นเงินมันไม่ได้ไปปลดหนี้ปลดสินหรอก แม่หญิงก็จะปลดหนี้เงินแสนได้10 กว่าปี กูจะบอกให้ตาแจ้ง อันนี้ไปอยู่บ้านน้องปีเดียวปลดหนี้ปลดสินแต่ละคน ได้ YouTube มาเก็บ มีไหมทำอะไรให้น้องสักพวง ไม่มี เวลาเขาด่าน้องปกป้องไหม ไม่ปกป้อง มิด คือโกยอย่างเดียวจ้ะ มึงจะโดนใครด่า มึงจะโดนใครยามา กูไม่เกี่ยว กูมาอาศัยแดกอย่างเดียว และกูก็เอา FC ทุกฝั่ง นี่แหละ มันจึงมี FC กะเลกะลาดเข้าไปยุแยงแต่แข่งลูก สุดท้ายก็ตกหลุมพรางพวกนั้น พัง พังเพราะโลภ แม่จะสรุปให้เลย ที่มันพังที่มันล้มเหลว เพราะโลภ เมื่อกิเลสมันเข้าครอบงำ เงินทำให้เรามีกิเลส เงินมันเยอะไง มีความละโมบโลภมาก เมื่อใจเรามีความละโมบ มันก็จะทำลายมิตรภาพที่สวยงาม ไอ้ที่เคยมาเจอกันเมาะๆแมะๆ ฮักอีหล่าเด้อ บ่ไปไสสิอยู่นำหล่ากู โอ้ย คำพูดนี้กูเคยจำได้ว่ะ ฮักลูก ฮักลูกที่สุด สิบ่ไปไสสิอยู่นำหล่านี่ล่ะ พอไปมากๆ ขนลุกพี่น้องคะ พี่น้องคะ ฮักลูกหลาย บ่เคยพบเคยเห็น ตั้งแต่เป็นหมอลำมา ก็บ่เคยมีไผคล้องมาลัยเป็นหมื่นเป็นแสน พอได้มาติดตามอีหล่า ขนลุกพี่น้องค่ะ ขนลุก บ่อยากเว้าสิฮ้องสิไห้ ฮักอีหล่าอุ๋งอิ๋งหลาย ฮักหลาย ฮักกว่าลูกเจ้าของอีก <laughs> โอ้โห พอเดี๋ยวนี้เป็นยังไงคะ พอมีรายได้ โอ้โห ไอ้นั่นก็ไปเพราะละโมบโลภมาก อันนั้นก็แดก แดกจนว่าใส่ท้องเส้นท้องโซ่พุ้นน่ะ อันนั้นยิ่งแดกเยอะ ดีหน่อยสวรรค์ถีบออก ถีบออกแล้วอะไร เป็นหมารอบกัด ทุกตัวที่ไปอยู่บ้านน้อง พอจะไปก็เป็นหมารอบกัดทั้งนั้น เนรคุณทุกตัว โอเค ทุกคนสวัสดีค่ะ